ไลท์
You think you got what it takes?
โอเคนะทุกคนเราจะมาเล่นเกม Friday Night กันนะทุกคน
Get freaky on a Friday night, yeah.
เข้า เมื่อวานนี้เพิ่งลงคลิปไปนะทุกคน ก็เป็นคลิป Q&A เนาะ
Get freaky on a Friday night, yeah.
อัดคลิปไม่ได้มันจะ
Get freaky on a Friday night.
อ่ะทุกคนเราจะเล่นอันของไหนดี อันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เล่นเหมือนช่องอื่นนะ ช่องอื่นเขาจะเล่นเรียงลำดับไปแต่ว่าเราจะเล่นเรียงลำดับเหมือน
Get freaky on a Friday night, yeah.
กันแหละแต่ว่าเราจะไม่ได้เรียง เพราะว่าเราเคยเล่นแล้ว โอเค easy โทษนะทุกคนพอดีว่า เราไม่ได้ฝึกเล่นเท่าไหร่ ให้ทีเล่น
Get freaky on a Friday night, yeah.
ก็หมด easy ไปก่อนละกัน เข้าเลยทุกคน
O P P O P O P
อันนี้เอาเพลงของคุณพ่อให้จบก่อนละกัน โอเคนะทุกคน เอาโฆษณามาอีก โอ้ ยังไม่จบก็มีโฆษณานี่เลย เดี๋ยวต้องปิดโฆษณา เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวต้องปิดเน็ตนะเนี่ยทุกคน ไม่งั้นเนี่ยมันจะมาขัดตอนเราเล่นเกมนะทุกคน
O P พี่บอย O P O P พี่บอย O ลูกเอาพีแต่มันไม่ขึ้นตัวของพี่พลอย
ของพี่มันจะมีรูปมิคุเจดี เดี๋ยวเลื่อนไปมันจะมี มิคุมันจะเป็นหน้านี้ขึ้นมาอะไรเนี่ยคุณจะได้ที่ไม่ได้จะมาโหลดเกม ทำไมถ่ายคลิปครั้งนี้มันยุ่งยากจังเลย ทำไมตอนถ่าย Q&A ไม่ยุ่งยากแบบนี้เนอะทุกคน
O P P I O P
เสียงดังจังเลย
ช้อนไม้หลายคนบอก
อ๋อ จะไปเล่นเกม Friday Night เออ มาสักที อุ้ยทำไมมันแหลกจังเลยอะ ไม่ได้เล่นนานเลยนะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะทุกคน มันมีรถ
ไม่บอกก็จะ หรือออน
ไม่มีหรอกลูก
พอพอ อยพอ
ไม่ใช่นะ
Three, two, one,
เพลงสองทุกคน โอ้โห เห็นได้ถึงความยาก
Twist. Come on. Get down.
โอ้โห
Get down.
โอ้ยไม่ได้ ได้ไหม ไม่น่าจะไหวนะทุกคน อันสามจะรอดไหมเนี่ย แค่อันสองจะไม่รอดเลยอันสามจะ รอดไหม
Three, two, one, go!
รู้สึกถึงความยาก
นะคะ โอ้ คนของหนู นี่การรายงานนี้เลย
มันค้างอ่ะทุกคนรู้สึกไหม โอ้ตายทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ ตายทุกคนตาย เดี๋ยวเอาใหม่นะทุกคนนะใกล้จะชนะแล้วเมื่อกี้ มันใกล้จะจบเพลงแล้วนะทุกคนเมื่อกี้
Three, two, one, go!
ขอโทษด้วยนะตายอีกแล้ว <laughs> นะ
มาเลยน้อง
ตายอีกแล้ว ถ่ายคลิปไปเท่าไหร่แล้ว โอ้ใกล้จะ10 นาทีแล้วทุกคน
โอ้ย ไหหนู
ตั้งมันเถอะนะทุกคนเนาะ ดูไปแล้วกัน
แม่ซึ่งแค่ที่กู
Three, two, one, go!
โอ้โหอันสามนี่ไม่เล่นได้ไงเนี่ย เหี้ยค้างอันสามนี่ไม่เล่น เดี๋ยวอันสามเอาไว้ เล่นพรุ่งนี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้เล่นพรุ่งนี้ วันนี้จะมีคลิป2คลิปนะทุกคน เดี๋ยวปิดคลิปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแต่ถ้าคุณไม่กดติดตามคุณก็จะกดกระดิ่งไม่ได้ยังไงล่ะ อาจจะคลิป